NeungVO นะครับวันนี้นะครับพาสาวๆมาอยู่ที่นี่เลย CAFE STATION BY ND สามง่าม ดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ บอกเลยว่าเด็ดมากนะครับ ที่นี่มีเครื่องดื่มและอาหารให้เลือกมากมายเลย และกาแฟที่นี่นะครับ ทั้งคั่วเข้มคั่วกลาง ผ่านเครื่องบดอย่างดี รสชาติดีเวอร์นะครับ ยังมีเมนูอีกมากมายให้เลือกด้วยนะครับ เมนูร้อนก็มีหอมกลมกล่อมมากนะครับทำอย่างพิถีพิถันเลยนะครับ ของหวานเลยทีเด็ด วันนี้สาวๆเลือกเค้กบลูเบอร์รี่มา โหฟินไม่ไหวนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆหอมกลิ่นบลูเบอร์รี่นะครับ กินคู่กับเครื่องดื่มสุดๆไปเลย ของหวานเสร็จนะครับ ไม่อิ่มมาต่อของคาวได้อีก วันนี้ก็จัดสเต็ก pork chop ผัดไทยกุ้งสด สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล กินอยู่กับบรรยากาศด้านนอกนะครับ วิวสวยมาก นั่งชิลๆเลย พร้อมเครื่องดื่มสุดฟินนะครับ เย็นๆชื่นใจ กินเสร็จไปเดินย่อยกันนะครับ ข้างหลังร้านยังมีวิวสวยๆ มีสะพานทอดยาวนะครับ เดินไปไม่ทันย่อยนะครับ เจอน้องเป็ดเต็มเลยนะครับ อากาศวันนี้ยังไม่ร้อนมากนะครับ มานั่งชิลๆกันได้เลย ชมนกชมไม้ นั่งดูฝูงเป็ดเพลินๆ เดินต่อไปอีกหน่อยนะครับ มีสะพานเอาไว้สำหรับถ่ายรูป สุดทางแล้วย้อนกลับมาดูน้อนๆอีกมากมายนะครับ มาให้อาหารน้องไก่ น้องแพะ ดูมันสิน่ารักมากๆเลย เห็นสาวๆไม่ได้เลยนะ สามารถป้อนนมให้แพะแบบนี้ได้เลยนะครับ ยังมีเจ้ากระต่ายนะครับ นกแก้วอีก เพลินจริงๆเลยครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยนะครับ มาทางนี้เลยโซนเด็กๆ ทั้งป่ายทั้งปีน พาเด็กๆมาเล่นได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ขึ้นได้ สนุกสนานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไปเลย และยังมีมุมถ่ายรูปอีกเยอะมากมายเลยครับ มุมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บรรยากาศโดยรวมคือดีเลย ใครชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ CAFE STATION BY ND นะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม ปิดเฉพาะวันจันทร์นะครับ ไปกันเลย